คุณแม่สุภาพนวงศา ก็ได้มีโอกาส มา ให้พรให้ลูกให้เต้าหมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็ พรธีรดี พร้อมทั้งลูกๆหลานๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน มื้อนี้คุณแม่ก็ <coughs> อวยพรให้ลูกให้เต้า ลูกเต้าก็มาขอพรทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ให้เจริญเจริญเจริญก้าวหน้าสุขุสุขคน ร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันหมดทุกคนนะคะ คุณย่าคุณแม่กะมื้อนี้กะสิอวยพรให้ สิ่งใดดีสิ่งใดเลิศสิ่งใดอันประเสริฐ คุณแม่กะสิอวยพรให้ลูกให้หลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน จงเจริญก้าวหน้า ไป สู่สิ่งที่ดี ให้มีงานหลายๆให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้ลูกให้หลานเฮ่งเฮ่งปังปังซอยสางซอยแปลง ให้ ได้งานหลายๆจักสองสามร้อยงานผู้หลายให้กินบ่บกโจกบ่เบิดเด้อลูกเด้อทีมงานเฮาก็ได้ แม่ก็ยังเป็นแม่ที่รักลูกเสมอ ไม่ได้คิดเกลียดชังลูก ลูกจะชั่วจะดีลูกจะว่าจะด่าแม่ยังไง ว่าแม่ดีหรือไม่ดีแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูกอยู่วันยังค่ำ คำที่ว่าแม่ มันยิ่งใหญ่กว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ มาบอกไปหลายดอกมันเสียหาย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกอยู่หลังที่ยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอไร ลูกน้อยนอนเปล แม่ยัง อนุ ให้ลูก กิน อ่ะเท่านี้ล่ะ
พระคุณของแม่อยากแพ้เปียดปานแม่ทุกแม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ ยากใครใดหา จะมาเหมือนแม่ได้ไง ควรเถิดทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่
ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงได้แม่แกไม่แค ใครเรา จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี
ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟ้า แม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เรา ผู้นี้ลูกจะมีแม่ เพียงผู้เดียว
แฟนเปลให้กล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน สู้ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่คนเดียวแม่ของผู้ใด
แฟนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ รักแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้ดี
แม่
แม่ของผู้ใด
ของผู้ ใด
คุณ แม่พิมพาพ่อสิริเพิ่นกะเตรียม standby บนเวทีแล้วนะครับวันนี้เสร็จละอีกสักครู่นะครับก่อนที่เข้าสู่กลุ่มปิดจบกิจกรรมนี้แล้วครับเข้าที่ได้หยุดไล่เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมให้พี่น้องดึงพี่น้องเข้าสู่กลุ่มปิดอย่างโดดโดยแท้เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นระบบขออนุญาตผมกสิเป็นส่งสัญญาณมื้อนี้น้องไส้นะครับน้องแม่นเมียสวยกสิมาครับกองบรรเลงหมอลำซิ่งรูปล้อนะครับจากเมืองลอยเกินจะมาขัน นะครับสองผลงานที่หลังจากจบกิจกรรมช่วงนี้ นะครับเป็นยังไงแล้วที่พระเอกนางเอกที่ตัวตลกเข้าพร้อมไปนอ ลูกๆหลานๆในพ่อพร้อมแล้วเนาะมา มาอาจารย์ซ้อเกษตรเข้ากับโยนีละมาว่าเป็นยังดอกอ่าโยนีละขออนุญาตพี่น้องเด้อไล่สดทางเพจเพจลำเพลินแล้วก็ทุกๆช่องทางว่าจะเป็นทาง YouTube ทุกๆช่องนะครับทางช่อง TikTok นะครับทุกๆช่องนะครับอ่าได้เลยนะครับเต็มที่นะครับพี่น้องตอนนี้ แม่ง ส่งทางไก่เฮาตัวกำลังบรรยากาศนะครับแช่พี่น้องในหูทั่วโลกนี่คือกิจกรรมภายในนะครับที่วันนี้วันแม่แห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการ นะครับถือว่ากราบไหว้ผู้มีพระคุณกับคือคุณแม่สุภาพนาวงศาซึ่งเป็นผู้มีบารมีได้สร้างหมอลำขึ้นมาสองวงพร้อมกันก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรแพงมองเพิ่นดูแลเจ้ามื้อนี้ผมก็เลยขออนุญาตคุณแม่เด้อมื้อนี้มาให้ลูกหลานได้กราบไหว้อยู่เพชรลำเพลินเด้อแม่เด้ออันนี้บ่ให้มีแนวใดอันนี้บ่ได้คิดเรื่องหยังครับบ่ได้แอบกระแสอันใดต้องเฮ็ดทุกๆปีกันคุณแม่ว่างเนาะอันนี้บ่ให้ฟังตรงๆนะครับอันนี้ก็เลยเพิ่นว่างได้โอกาสที่จะมาร่วมกิจกรรมในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ลูกหลานกสิมาขอพร ขอบารมีจากคุณแม่สุภาพนาวงศาซึ่งเป็นตัวแทนคุณพ่อสงกรานต์นาวงศาพ่อกับแม่กับซ้ำผู้เดียวกัน นะครับ